มาจากไหนก่อนวะนี่
โอ้สวัสดีครับวันนี้จะมาเซาะไม้กำนะครับ จะมาตานก่อนปีใหม่นี่
โห <laughs> มาทานก่อนปีใหม่จะได้อ่ะ
ปีใหม่มันได้อยู่นะกะ
อ๋อเตี๋ยวบ่ได้อยู่เนาะเตี๋ยว
ครับจะเซาะไม้กำก่อน
เตี๋ยวก็จะภาพตัดภาพอย่างของเขาตานก่อนเลยเนาะ
อ่าตานก่อนเลยครับ
อ๋อบ่เป็นหยังอะเนาะมันอยู่ที่สถานเนาะ
เป็นยัง สีสถาครับเดี๋ยวเซาะกัน
ตานวันใดก็ได้ตานก่อนเนี่ยอันเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อกันเนาะปะเลยเนาะ
ครับ
เจ้าเก้าใหญ่ก็ก็ว่าเก้าจะได้
เอาสักว่าว่าไปนะครับ
อ๋อตานตานก่อนปีใหม่นี่เนาะ
ครับตานก่อนปีใหม่นี่
เอาได้แล้วกะ
ได้แล้วครับเอาเนี่ยครับเออขออนุญาตเทวดาเนอะเก่าเนี่ยละ
อ๋อ ปะท่อ
โอ้มีดก็คมอะละเหมือนกันนะ ได้ ได้ปลาจีนมาเหมือนมีดนี่ก่อนหลาบจีนนี่ ฮะ
เอาฟันข้างแล้ว โอ้แปลงไม่กล้ำไปตานก่อนปีใหม่ไงวะเนาะ
โอ้ระวังครับหนึ่ง
โอ้
หนึ่ง
อ๋อสวยสวยสวย ยังงามเนาะ
ครับผม
ได้แล้วกันนี่
ได้แล้วครับ
อ๋อ
นี่
ไหน อ๋อ <laughs> ยังมา ยังมาเอามาน้อยด้วยวะ
ฮะเอาอยากอะ <laughs> เอานี่ครับนี่
อ๋อแต่ตัวนี้เนาะ
ครับเสร็จตัวนี้ครับ
ฟันงามเหมาะๆเดี๋ยวปอกเปลือกออกอย่างเนาะ
เอาได้มั้งอีกบ่ครับนี่
โอ้ก็ยังบลดฟันขูดออกหมดนั่นอย่าเปลืองไปเนี่ยได้อยู่
ผมจะไปใส่ลาบครับเปลือกมันนะได้ปลาพันตัว
ฮะ อ๋อจะจะเอาเปลือกเนี่ยไปใส่ลำ
ครับ ครับจะไปใส่ลาบปลานอกน้ำก็ไอ้กี้
<laughs> ฝันออกน้ำ เรียบร้อยอ่ะไม่กำสาราก็เรียบร้อยแล้วกัน
เออเรียบร้อยแล้วครับนี่
อะไรอะไรไม่ต้องเอาสูงนักล่ำเนาะ
ครับต้องสูง
<laughs> เอาไปไปกันเลยเดี๋ยวไปตานเลยเนาะ
ไปไปกันเลย เดี๋ยวไปตามเลยครับ
อ๋อนี่แผงดวนเนาะ
อันนี้แฝงด้วนครับเดี๋ยว
แผงดวนตานดวนเป็น
เดี๋ยวจะไปตานกับน้ำปีหนานกับเปิ่นจะเอาน้ำไปตานตัวให้หอยลวกเอานี่ไปตานตัวให้เปิ่น
อ๋อ อ๋อเป็นไม้กั้มทันใจแปลงวันนี้ตานวันนี้ตา
ครับแฝงวันนี้ตานวันนี้เลยครับตานก่อนปีครับ
<laughs> ถ้า
<laughs> เพราะว่า
ถ้าวันปีใหม่สมัครจะภาพตัดเนาะบ่ได้ตันอ่ะ
ส่วนมากครับส่วนมากจะไม่ได้อยู่
อ๋อ
จะ มันจะนี่เหี่ยก่อนนะเนาะ
<laughs> อะไร
อะไรแหละ
เออก้อนไม้กั้มบนยังงามด้วย
ของเขาก็เป็นไม้กำนั่นน่ะ
เออไม้กั้มเนาะแต่ทำไม่ได้ตาสีเนาะ
นั่นน่ะของเขาไม่ทาสี
อันนี้เปิ่นจะเอาไว้ปีใหม่เหมือนกันนะเนาะ
นี่เปิ่นไว้ฝีไม้ของเขาก่อนปี
อ๋อตานก่อนปี
ก่อนปี
โอ้สองอันบัดด้าทำไม เออแล้วไม้กั้มไปไหนอะไป
ไม่กำ พี่หนานเปิ่นเอาไปเกณฑ์ทุกเจ้าไหนปุ่นละครับ
อ๋อเอาไปถวายพร้อมน้ำไหมเนาะเออเดี๋ยว
ครับถวายพร้อมน้ำ
เดี๋ยวเอามากั้มกันเลยเนาะ
ครับเดี๋ยวไปกำหน้าวัดเลยครับ
อ๋อกั้มเก้าหน้าวัดกะ
เขา เซียมซีแล้วเอาเข้าไปอ่ะเขาเปิดเข้าไปเอา
พี่ขยาวได้เลยไง
ได้เลขสองครับนี่
อ๋อ เปิ่นถามมาได้กี่
มาทำเลยแล้วว่าไปซ้ำเลยก็ได้
บ่ใจว่าปีมาตันไม่กำไหมกะ
เออลงมาตามไม่กำประเพณีเปิ่นบอกให้จัดแล้วครับอีกอะโควิดอีกอะ
อ๋อ
ได้หาย
แล้วแล้วเปิ่นว่าได้
แล้วนี่เราจัดแล้วนี่เรา ตั้งสังหลังนี่อย่างนี่นอนนี่
มันมาแห่แต่ก่อนแล้ว
อ๋อไปเอาไปเปิ่นบ่ฮื้อเปิ่นฮื้อเอาไปกำไหน
หน้าวัดเนี่ยเขาสีนะ
ไปกอดไปเลย
ไปพี่แบงค์ช่วยกันกำไหม ไป มาช่วยกันกำบ่ต้องเอารถไปแล้วเจอเอานี่
เออกระเทยหมวกกันนอกเขาแล้วอ่ะ แถวนี้
พี่แม่งเขามากำหน้าวัดนี่ได้กะ เอาไปเลย
วัดเลยวัดยังไง
อ๋อ
วัดหลวง
เอาแบ่งน้ำมาที่ฐานเดี๋ยวผมเขาจะก้าวตัว
ไปทำไม่ได้นี่
ว่าไปเลยขอถวายอย่างก็ว่าไปกะแต่เจ้าปั่นป้อเลยไหมเนาะ
วัดแล้ว
อ๋อ ไหว้ก่อนไหว้ก่อนอธิษฐานกัน
ตั้มสีตั้มก็โหคือสอบสอบปัญหา
เออ อ๋อ
จับได้ก่อน
ได้อยู่
จะได้อยู่
เอาแอนแอนเลย
ปล่อยแล้วงามมาฮักหน่อยไหม
อ่ะ
อ่ะไหว้กะสาธุ เรียบร้อยเนาะ แล้วจะไปตันวันไหนแฮมสิสิหน้า
อ๋อ
เออวันเสาร์วันเสาร์วันไหนวัน
อ๋อ
อ๋อ
หน้าวัดเหลี่ยมซี
อยู่สีวัด อ่าเรียบร้อยแล้วสลาก่อนเนาะ
แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
โควิดระบาด
เอาไปนานแบ่งมานี่ละ
อ๋ออันนี้เขาเขายากก่อนถ้าว่าถ้าคนหลายเดี๋ยวเปิ่นจะกว่าเป็นโควิด
นานกี่ภาษา
เป็นเดือนเดียว
<laughs> เป็นนานเดือนเดียว
นานมาหน่อย
น้อยกันไป
อ๋อแล้วเปิ่นอย่ามาห้องหนานหมดบ้าน
ของห้องคนเดียวเขา
เป็นหน่อยขี้ไก่นี่
เขาบอกเล่นใจเนาะ